แกไปเชิญแมงเม่ามาร่วมงานด้วยปะเนี่ย
เอ้ยงานบุญเนี่ยก็อย่างเงี้ยแหละมารับบุญกัน
อ๋อรับบุญ
เฮ้ย เออบินบินบินเฮ้ยชิบหายแล้วเฮียบิน ไม่ใช่แมลงแล้วมึงอะ
บนเก่งชอบ
เฮียที่ไหนบินได้จะค้างคาวจะ
ใครเนี่ยใครเนี่ยจ๊ะ
หมอจะหมอ
นี่เหรอหมอพ่อหมอขวัญแล้วเนี่ย
หมอทำขวัญเนี่ยไปหามาเนี่ย
ใช่เหรอจ๊ะ
แล้วเมียไปไหนเนี่ยฮะ
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหมอ
เมียกำลังเตรียมของอยู่แป๊บหนึ่ง
เหรอ
เพราะว่าอ้าวผมเป็นหมอทำขวัญผมต้องมีอุปกรณ์
แล้วไหนล่ะครับดีนะมาตรงเวลาเนี่ย
นี่เมียผมมาแล้ว แล้วไม่ได้แล้วเมียหมอเนี่ย จ้องจะแดกแต่แมลง
ครับ
แล้วรีบแบบแสบเลย กินแน่ตัวนี้ ไอ้หนูมาลูก โอ้โห
ถึงแล้วหนู
โอ้ยของกินบานเลย
มึงเห็นที่ไหนน่ะ
บินกันให้ทั่วเลย
ไม่ใช่นี่แมงเม่าจะไม่ใช่ข้าวเม่า
โอ้โห นี่พี่ ดีนะมีแค่ค้างคาวอ่ะบินโฉบไปโฉบมา นี่ถ้าเกิดมีตุ๊กแกมานั่งแล้วด้วย
บ้าไงตุ๊กแกไม่มีหรอกที่นี่ อาจจะภาพ
มีเป้า
ครับ
เชิญนะบนจากพ่อหมอแม่หมอ
สวัสดี จัดงานใหญ่โต
มึงเข้าปากหนูเองเลยอะพี่ ยังไม่ได้แลบลิ้นแดกเลย
โอ้โห มันเห็นหน้ามึงเป็นค้างคาวเปล่า
นี่เป็นไงงานผมใหญ่ไหมครับ
มีแต่
ใหญ่โต
แมงเม่า
โต๊ะจีนเป็นร้อย
โอ้โห
เข้าปากหา
โต๊ะจีนใหญ่โตเลยเนาะจัดหลายร้อยโต๊ะเลย
นี่ อ่ะ
นี่ใครเนี่ย
อันนี้ผู้ใหญ่จ้ะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
เขาพัฒนาหมู่บ้านดีเนาะแต่เขาไม่ค่อยพัฒนารูปร่างเขาเองเลย ไม่มีเวลาจ้าหวัดดีจ้าเอ้า
เออ
หวัดดี
อ้าว
มาช่วยงานเหรอจ้า
พ่อหมอ
หมอจ้า
นี่หมอจำฉันไม่ได้เหรอจ๊ะ
จำได้สิ
ฉันไปหาพ่อหมอที่บ้านเลยจ้าพ่อหมอยังมัดจำฉันไว้อยู่เลยนะ
ใช่
ใช่เนี่ยจากวันนี้แหละจ้า
อ่ะแล้วมาจัดอะไรวันนี้แล้ว
อ้าว ก็ฉันไปติดต่อหมอทำขวัญเนี่ยฉันบวชลูกชายวันนี้เลย
ไม่ได้นะเขาก็บวชลูกเขาวันนี้เหมือนกันเนี่ย
เอ้ย
อ้าวฉันก็บวชวันนี้
ใช
เดี๋ยว่ รู้จักเหรอเนี่ย
รู้จักสิเจ้าภาพเหมือนกันแต่คนละงาน
เฮ้ยเจ้าภาพผมนี่เจ้าภาพ
คนละวันกัน
เฮ้ยวันไหนเนี่ยบวชยังไงเนี่ย
คุณบวชวันไหนเนี่ย
ฉันเหรอจ้าบวชขึ้น8 ค่ำเดือน 8จ้ะ
คุณบวชขึ้น8ข้ามเดือน 8 ก็ไม่ตรงกันนะ
ผมเดินแปะขึ้น8 ค่ำ
อ้าว
บวชกี่โมง
คุณบวชกี่โมง
ฉันบวชบ่ายโมงตรง
คุณน่ะ
ผม13 นาฬิกา
แม่ มันจะมาตรงกันได้ยังไงแล้ว
อ้าวหมอแล้วหมอจะเอายังไงฮะฉันบวชวันนี้ฉันไปหาหมอมาที่หลังก่อน
รับงานซ้อนไหมเนี่ย
เอาอย่างนี้แล้วกันนะในเมื่อมันเกิดเรื่องถึงขั้นนี้แล้วงานคุณจัดที่ไหนเนี่ย
จัดที่นี่เลยใต้ถุนเนี่ย
งานคุณแล้ว
บนบ้าน
เดี๋ยวหมอนั่งทำขวัญแม่งตรงหัวกระไดแม่ง
เนี่ยแต่งานผมเนี่ยพ่อนาคอะแม่งตาย
เจ้าภาพขาเจ้าภาพขา พอดีว่า ปิดไฟทำขวัญได้ไหมคะ
ทำไมเลยเหมือนวังเวงนะ
หมอฉันหาหมอมาทำขวัญเนี่ยไม่ได้หาแมงเม่ามาด้วยนะ
ไม่วังเวงหรอกค่ะ
เปล่าจะแม่เจ้าภาพจ้ะ
จ้ะ
ถามคำแต่เห็นพ่อไหม
อะไรจ้ะ
พ่อคนที่ยืนอยู่หน้าเวทีไม่ใช่แมงเม่าเฉียวไปแดกแล้วนะ
เขาไปพักแล้ว
เขาไปนอนก็ดีแล้วไปพูดถึงเขาอีก
นึกว่าแมงเม่าหามพ่อไปแล้ว
ไม่กินไม่กิน
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวหมอทำขวัญตรงหัวกระได
จ้ะพ่อหมอ
เออ
อ่ะเชิญเชิญอันนี้ปู่พ่อนาคปะเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยพ่อนาค
เนี่ยเหรอ แล้วทำไมไม่ให้อุปชาไม่ให้พระเขาโกนหนวดออกด้วยแล้ว
ยังเป็นนาคอยู่
ไว้หนวดทำไมเนี่ย อ้าวไม่เล่นแต่แล้ว เฮ้ยไอ้ทิศ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มึงไว้หนวดทำไมวะ
เคยไว้ใจคนแล้วมันเจ็บครับ
นี่
โอ้น่าจะเน้นหน่อย
งานคุณนี่ใหญ่โตนะ
งานใหญ่ครับอันนี้งานเป็นคนมีตังค์ครับ
โต๊ะจีนกี่โต๊ะ
1,500ครับ
แต่พัน
อะไรนะอะไรพูดหน่อยดิ
โอ้โต๊ะจีน1,500
ได้ครับ
โอ้1,500เลย
1,500ครับ
โต๊ะจีน 1,500 1,500โต๊ะโต๊ะละเท่าไหร่ราคา
ผมรู้จักคนเยอะแขกเยอะ ครับผม โต๊ะละประมาณ2,500ครับ
โต๊ะละ
ครับผม
2,500เลี้ยงอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อก็ง่ายๆเลยครับเป็นอาหารแบบว่า ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
ผัดหัวไชโป๊ะ
2,500น่ะ
2,500ครับ
ของหวานน่ะ
น้ำตาลปี๊บกวน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ครับผม
จัดงานใหญ่โตให้เด็กน้ำตาลปี๊บกวน นี่ปูเสือสิ
จ้ะหมอฉันน่ะไม่ค่อยมีเงินจัดงานหรอกเนี่ยวันนี้ก็มาอาศัยเจ้าภาพงานนี้นี่แหละคุณแม่เจ้าภาพนี่แหละอาศัยเขาบวชด้วย
แล้วปูเสือเลี้ยงอะไรบ้างจ๊ะ
โอ้ยมีกับข้าวแค่อย่างเดียวจ้ะ
อะไรล่ะเดี๋ยวเผื่อหมอช่วยงาน
กระเพาะปลาหูฉลามจ้ะ
ของหวานมีไหม
มีจ้ะมีแค่อย่างเดียวนะหมอนะ
อะไรจ๊ะ
รังนกแท้จากเยาวราช
ปูเสือล่อหูฉลามเป็นไง ไอ้นั่นโต๊ะจีน1,500โต๊ะ โต๊ะละ 2,500 ให้แดกหัวใจโป้ เดี๋ยวหมอช่วยงาน1,000ขอลังนกให้เมียหมอด้วย
โอ้ยได้เลยจ้ะหมอ
อาจจะพร้อมแล้วใบสีมาเลยจับใบสีงานคุณสองงาน
อ่ะอีหนูไปเอาใบสีมาลูกไป
อ่ะไปเอาใบสีมาลูก
เออ
ใบสีใบสี
ไอ้หนูไปสีลูกไป
มันขาดไม่ได้นะใบสีนะไข่ลูกยอดกับกล้วยหวีงาม
เอา หมอเช็คเลยครับ
ได้เลยครับผม
ของผมไม่เคยพลาด
ไข่ลูกยอดและก็กล้วยหวีงาม
ครับ
เดี๋ยวหมอขอเช็คงานนี้ก่อนอันนี้งานแม่เจ้าภาพ
อืม
ทำไมไข่ลูกยอดไม่มีแล้วเนี่ย ตายห่าเลยอีหนูลืมไข่ลูกยอดหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่มี
ไม่เตรียมพร้อมในงานนู้นน่ะ
เอาแล้วนึกยังไงเอาไข่มาไว้ข้างล่างจะเนี่ย
ค่ะ
เนอะ มันไม่เป็นไง
เดี๋ยวหมอ ย้ายก่อนย้ายก่อน
เอาออกที่น่ะเอาออก
ดึงไม่ได้ละจ้ะ
ทำไมอ่ะ
ดึงแล้วมันยุ่ยติดมือหมอ แต่ไปฝั่งนู้นดีกว่าอันนี้ใบสีมาจากไหน
ของผมครับมาจากเชียงใหม่
มาไกลด้วย ไข่ลูกยอดไม่มีอีกแล้ว
อ้าวข้างล่างหรือเปล่าดูสินะ
ได้ โอ้โห
ทำไมครับ
เขาใช้ไข่เป็ดไข่ไก่
แล้วนี่ไข่อะไร
คุณไปเอาไข่นกกระทามาน่ะ
โอ้โห
กล้วยน้ำว้าไม่มีเหรอ
แล้วนี่กล้วยอะไรครับ
กล้วยตีนเต่าจ้ะ
โอ้ยขาดตลาด
ไม่มีเลยจ้ะ ปล่อยไว้เงี้ยเนาะ
ไปเอาใช้ไปก่อนครับแก้ขัดไปก่อน
กล้วยยังไม่สุกเนี่ยแข็งปังเลยนะ น่าจะกินได้ป่ะก็ไม่รู้อ่ะแล้วนาคงานนี้ไปไหนจ๊ะ
หมอ อ๋อเดี๋ยวไปตามให้นะจ๊ะหมอจ๋า
จ้า
หมอใจเย็นๆนะจ๊ะ
จ้าจ้า
อีหนู ไปดูสิลูกพ่อนาคเสร็จหรือยังลูกไปตามพ่อนาคมาแล้ว
เดี๋ยวมันเลยเลิกเลยยามนะมันได้เวลาแล้วเนี่ย มันไม่ได้แล้วอะ
อ่ะ
นาคอยู่ไหนจ้านาค
กำลังมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะพ่อหมอใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวมันเลยเลิกเลยยามนะมันจะเสียเลิกเสียยาม
จ้า
ไปตามนาคมานะนาค นาคครับ สวัสดีครับ ใครเนี่ย
พ่อนาคครับ
พ่อนาค ไปตามนาคที่จะบวชมาหน่อยดิ ไปตามนาคที่จะบวชมาไป จะเอานาคที่จะบวชน่ะ เร็วๆ ไปหาไฟมาเผาทีที่ลูก ปินจังเลย นาค นาคมายัง สวัสดีจ้านี่ใครจ้ะเนี่ย
พ่อนาคครับ
พ่อนาค แล้วกูถามว่านาคที่จะบวชน่ะ นาคที่จะบวชอยู่ไหนพ่อนาคกูไม่เอากูจะเอานาคที่จะบวช รู้เรื่องไหมเนี่ย ไป นาคที่จะบวชอยู่ไหนโอ้โหเสียเรื่องเสียยามเลยคุณรอแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ต้องรอเสียเวลาแล้ว
เออ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
ผมพร้อมแล้วเนี่ย
พ่อหมอ ก็มาแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
มาที่ไหนแล้วถามเป็นใครมันบอกพ่อนาคไม่ใช่นาคนี่
เออ
ใครเนี่ย
พ่อนาค
แล้วกูถามว่านาคที่จะ เอามาแล้วก็เข้าพิธีสิ ไม่ยืนหน้าหวานอยู่ได้ ไปเถอะ นั่งนะ เชิญเชิญเชิญ ถ้าพร้อมแล้ว สีเปิดงาน จะให้เมียหมอเปิดงาน ไป เฮ้ยอินนี่กลัวปืนอีก อ่ะเปิดงาน พร้อมยัง
เออเอาไว้เป็นรถต้นเดียว
โอ้ย
เอออันนั้นยิงยังไงไปโดนใบสีแล้วน่ะเฮ้ย
ไปดูที่น่ะโอ้ยนั่นแหมยืนต้นดีจังเลยไปไง
อ่ะ
ไม่สะท้านเลย
ยิงไปที่อื่นที่ เอาไปสีงานนู้นหูดับ
ไม่เป็นไรจ้ะหมอ ถือว่าเปิดงานแล้วจ้ะไม่เป็นไร
สียิงไปที่อื่นสี
ลูกกระสุนเพิ่งลงไปจ้ะ
นอนไปเลยไอ้เหี้ย อีตอนเขานอนไม่ค่อยจะนอนหรอก ดื้อ หนูยิงไปที่อื่นลูก เรียบร้อย
อ้าวผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ไหวปะเนี่ย
แม้ถ้าไอ้นั่นล้มสักกูหาครืนไปแล้ว
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว ขอเรียนเชิญ ท่านทุกคนตั้งจิตตั้งใจ เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีขึ้นณบัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
เฮ้ย หมอ หมอเมียเป็นไรนะ
ของขึ้นนะสิ
เหรอ
สีสักอะไรเนี่ย
สักแมงเม่าปีกหลุด
ปีกหลุดด้วย โอ้ปีกด้วน
ใจเย็นก่อนนะ
จ้ะ
เดี๋ยวรดน้ำมนต์ให้
เฮ้ยถ้าเกิดมันลงมาแล้วมันจะมาทำปวกบน <laughs> ทำรังบนโรงลิเกเราเปล่าวะ
ไม่มีลูกไม่มีไม่มีใจเย็นนะสีนะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หมอ
ใจเย็นสิ ตั้งสตินะน้องนี่สักอะไรเนี่ย
แมคโคร
มึงสักแมคโคร
สักไว้ที่ขา
เดี๋ยวค่อยตัดที่หลังเดี๋ยวทำขวัญก่อน
ทำเลยพี่
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักอะไรอ่ะ
จิ้งจกสะดุ้งปีครับ
โอ้โห
เดี๋ยวรอให้ของขึ้นกันเดี๋ยวแดกแม่งให้หมดเลยแมงเม่าเนี่ย
เฮ้ย
สักอะไรจ้ะน่ะ
ไม่สักรถล้อไปแล้ว
เหี้ยสักแตรแน่เลย
และใครสักรีโมทอะกดหยุดทีสิ
ให้ไอ้หนูดูให้ดีสิลูกรถตาคนนั้นบ้าง
ปล่อยอีกได้ไหมควันเนี่ยไล่มาแรงๆนะโม
พร้อมแล้วนะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
หมายพูดเหมือนจริงเลย
มึงไม่เกี่ยวมึงไม่ได้สัก
ผมสัก
สักอะไร
เรื่องกู นี่ถีบกูไปเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรอ ใช่เมียผู้ใหญ่วะน่ะหึงจังเลย
แล้วแต่อารมณ์ครับ
ยังไงวะน่ะ
เอาอารมณ์ดีได้เป็นเมียครับ
อารมณ์ไม่ดีอะ
อารมณ์ไม่ดีก็เป็นลูกให้มันด่าครับ
อยู่ด้วยกันได้ พ่อนาคเอ้ยพ่อ นาค หมอว่าเผาเลยไหมเผานะ
ปล่อยควันสิครับเดี๋ยวก็ไปไอ้ควันเนี่ย
เผานะ แม่งเอ้ยแล้ว ไอ้ห่าชอบบินตอมคนเป็นเอดอยู่เรื่อย
<laughs> ไม่เป็นบ้าเหรอครับ
ไม่มันชอบตอมคนเป็นเอดแต่คุณไม่เป็นไง คุณแค่แห้งๆแกลก นะโม เดี๋ยวนี้มันรักษาได้แล้วเป็นไร เขา
อุ้ยตบหัวหมอไหมลูก
ทำขวัญหมอทำขวัญเจอหนักนักเลงเขาแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพ่อนาคเอ้ยพ่อนาคก่อนที่พ่อนาคจะเกิดนั้นพ่อนาครู้ไหมว่าพ่อของเจ้า ลำบากจัง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินหากินเลี้ยงแม่ และครอบครัว พ่อของเจ้าได้เขาไปทั่ว มัวกับเขาไปหมด ไม่เคยสลดลดละขนาดแม่เจ้าจับได้จะพ่อเจ้าก็แท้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 กลับบ้านไปเลย
เอาอีกแล้วร้องเอ้ย
กลับไปเลย รถผีสิงแน่เลย
ก็หมอแหล่ซะดังก็สะเทือนรถ
ใจเย็น หมอ เสียงดังผมก็ตกใจนะหมอ
สำออยเหลือเกินวิโก้เนี่ย
หมอร้องอะไรอ่ะ
หมอร้องยังไง
ประวัติผมเนี่ยเอาประวัติดีๆสิครับตอนนั้นมันวัยรุ่นอยู่
เนี่ยพวกมึงเนี่ยน่าจะไปบินตอมรถคันนั้นให้หยุดร้องสักที นะครับผม ถ้าร้องอีกหมอจะถือว่าแกล้ง
พ่อหมอจ้า
จ้า
บอกพ่อนาครับรางวัลหน่อยจ้ะ แหล่ชมหน่อยจ้ะ
ไม่ต้องแล
แหล่ชมพ่อนาคเลยจ้ะ
พ่อของเจ้า
ครับ
น่ะดีแสนดี รักพี่รักน้อง
ครับ
รักพวกรักพ้อง งึงึงึ
ครับถ้าติดเสื้อไม่ไหวติดใจพี่เลยจ้ะ
ไม่ชอบติดเสื้อจะให้ติดใจแม่หัวไวจริงๆไอ้สัส
ไอ้จิ๊บหอย เป็นมุก
ฮะ
มุก
อันแน่
ให้ขำๆกัน
<laughs> พ่อของเจ้านะ
เข้าคอนเซ็ปต์เพลง
นี่
เข้าคอนเซ็ปต์เพลง
เพลงอะไร
มันถูกสปี
สเปค โอ้ยสเปคมึงเขียนยังไงวะ
พ่อของเจ้าได้กับเขาที่นั่นได้กับเขาที่นี่ ล่าสุดก็ไปหาอีแอบางพี่แม่เจ้าไม่รู
โอ้ย
้
เอาประวัติที่แบบตอนนี้ธรรมะธรรมโมแล้วเนี่ย
ฮะ
อันนั้นมันวัยรุ่น
ไม่ใช่ไม่เคยเห็นไหว้พระเลย
ว่ายที่กูเข้าห้องพระทุกวันน่ะ
เข้าไปทำอะไรเข้าไปแอบคุยโทรศัพท์เปล่า
เอามึงเห็นได้ไงอ่ะ
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันอย่ามาโยนนะ พ่อของเจ้าช่างน่าสมเพช ชอบอยู่ใกล้คนเป็นเอด
ใครลูก
เป็นโรคแต่เจ้าน่ะมีโชคที่เจ้าสุขภาพดีดี พ่อนาคเอ๋ย รู้จักอีผักหวานไหม
ใครถามใคร พ่อนาคนี่พ่อนาค
ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ตลาดแกน
ใครอ่ะ
ที่พี่ไม่จ่ายตังค์วันนั้น
โอ้ย ใครเนี่ยมึงพูดถึงใครเนี่ย
มาบ้านนี้ดีกว่า แม่นาคเอ๋ยแม่นาค
จ้ะ ว่าไงจ๊ะ
แม่ของเจ้า ลำบากจัง ต้องอดเปรี้ยวอดหวานอดมันอดเผ็ดอดกระทั่งพ่อจ้า พ่อจ้า จ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พ่อ TikTok
อดกระทั่งพ่อจะให้กินเป็ดก็กินไม่ได้
เออไม่ทะลึ่ง
พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาค
แม่นาคก่อนจ้ะ
พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาคมีเมียหรือยัง
มีแล้วครับ
มีแล้ว มีแล้วและไปถูกชะตากันยังไงไหนเล่าให้ฟังทีสิฮือ
อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ขอกีตาร์หนึ่งตัวได้ไหม
เป็นกีตาร์ให้หน่อยได้ไหม
กีตาร์ไฟฟ้า
ไฟฟ้าด้วย
ตาเต้า
มี
ต้องการคอรัสไหม
ตาดิแวว
ต้องการครับต้องการคอรัส
เดี๋ยวเป็นคอรัสให้หน่อย
ตาดิแวว
หมอด้วยนะ
ได้ฮะโอ้โห
ตาดิแวว
อีแฟตอีแฟต
ตา
กีตาร์มาก่อนเลยครับเดี๋ยวสวมเอง
กีตาร์มาก่อนเลย